พระอาจารย์ครับนี่เบาหนักหนักมากธุระอื่นโยมไปไหนฮะโยม
ปวดหัว
ทุกคนดู เอาสักอย่างเอาสักอย่าง เบา หนักหนักมากธุระอย่างอื่นฮะ
ธุระอย่าง
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าท่านจะกล้าทำนะเนี่ย เอาเจริญพรนะเจริญพร ถึงไหนแล้วฮะเนี่ย
ด้านหลังนี่เป็นคุณครูครับเขาสอนเสร็จแล้วยังไม่อยากกลับครับอยากฟังอาจารย์ครับยังเด็กครับผม
อ๋อ หน้าตายัง ใกล้เคียงกันมากเลยคุณครูอะไรนะคุณครู
มีคุณครูกบครับคุณครูบีคุณครูปุ้มคุณครูปอยแล้วก็แก๊ปครับ
ปี มี voice trainer มี dance trainer มี acting trainer อันนี้ voice อย่างเดียวเลย
อันนี้ ไว้อย่างเดียวเลยครับ รวมเรื่องร้องเพลงอย่างเดียว
นี่อยู่จังหวัดอะไรนะครู
อุดรครับ
อุดรโอ้ยอุบลอุดรเนาะ
อุดรค่ะ ค่ะ
โคราชชัยภูมิ คนอีสานก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
อ้าวมาถึงเรื่องแรงบันดาลใจครับ
ครับ
คุณบัณฑิต อึ้งศรีเขาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเขาก็เขียนไว้พระอาจารย์ชอบมากเลยต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เขาบอกหากเราฝันบินให้ถึงดวงดาวแต่เราถึงแค่ยอดเขาเราก็อยู่สูงกว่าจุดที่เราอยู่เดิมตั้งเยอะ หมายความว่าเราใฝ่ฝันเอาไว้เราอาจจะไม่ถึงจุดนั้นหรอกแต่มันก็อยู่สูงกว่าจุดที่เราอยู่เดิมตั้งเยอะ แรงบันดาลใจสำคัญครับเขาบอก2ข้อเลยถ้าวันนี้เราแบบอุ๊ยพระอาจารย์ธรรมะเยอะขี้เกียจจำหนึ่งมีโมเดลมีรูปแบบให้เลียนแบบภาษาวัยรุ่นก็เรียกไอดอลเมื่อมีไอดอลเราต้องเป็น I do ปฏิบัติตามด้วยสองมีเทรนเนอร์นี่เรามีเทรนเนอร์อยู่แล้วเยอะแยะมากมายเลย โมเดลแล้วก็เทรนเนอร์สำคัญมากในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่าน ฉะนั้นพระอาจารย์สมมติพระอาจารย์มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจแน่นอนครับอยู่ในยุคพระอาจารย์พยอม กัลยาโนคือชอบมากตั้งแต่เป็นเด็กเลยเป็นเณรก็นั่งดูคิดได้ยังไงโกรธถึงโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ โอ้โหคิดได้ยังไง บางคนคุยกันลูกกับเมียละด่าเช้าด่าเย็นเวลาสูบบุหรี่แล้วเอามือป้องโอ้โหคิดได้ยังไง คือเราชอบอะประทับใจมากเอ๊ะสักวันหนึ่งอยากเป็นเหมือนท่านท่านเป็นฮีโร่ในใจเราแล้ว ทีนี้เรามีฮีโร่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเท่าฮีโร่แล้ว เหมือนมันยากเย็นแสนเศร้ามากเลยนะฮะการได้ดื่มน้ำสักแก้วนี่ โอ้เจริญขอให้ชีวิตชุ่มเย็นนะโอ้ย เราลุ้นว่าชาตินี้เราจะได้ไหมนะ เราก็ลุ้นกันอยู่ พอเรามีฮีโร่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเท่าฮีโร่เราอาจจะเลยไปก็ได้เช่นพระอาจารย์พยอมไม่ชอบใช้สื่อ เพราะว่ายุคนั้นยังไม่ค่อยมีสื่อท่านก็จะใช้สื่อชักสื่ออะไรเงี้ยซึ่งเราก็คนละยุคกันแล้วเราก็มาใช้สื่อใช้อะไรมากขึ้นซึ่งตอนนี้มันไม่มานะฮะต้องขออภัยพอดี คอมพระอาจารย์จะมีปัญหาลูกพอดีไวรัสลงคอมแล้วพระอาจารย์ก็เป็นพระลูกไม่กล้าฆ่ากลัวบาป พอได้ไหมลูกถ้าได้จะไปเล่นที่อื่นต่อ โอเคไหมลูกนะ
อันนี้เป็นมุกลองดูมุกสำรวจตลาด
เอา ไว้แก้ตัว ลูกสำรวจตลาดนะลองดูเวลามันมีปัญหาครับเวลามันมีปัญหา ก็ถ้าเป็นนักเขียนก็ชอบอาจารย์ววชิรเมธีโอเขียนได้เยอะมากพระอาจารย์ก็จะมีเขียนถ้าทางโลกเนี่ยพระอาจารย์ชอบอาจารย์จตุพลชมพูนิช
ครับ
ชอบที่เขาพูดแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ชอบพี่โน้ตอุดมพี่โน้ตจะพูดเรื่องใกล้ตัวได้เป็นเรื่องเป็นราวชอบพูดเรื่องแม่ คือเราเลียนแบบแนวคิดได้แต่ว่าเรามีแม่เป็นของตัวเองใช่ไหมครับมีแม่เป็นของตัวเองใช่ไหมครับ เราก็จะพูดเรื่องแม่เรา หลายคนสงสัยพระมหาสมปองทำไมอารมณ์ดีมีความสุขเพราะว่าพ่อแม่อารมณ์ดีพระอาจารย์ก็เลยอารมณ์ดี คือจะเรียกกันง่ายๆต้องขออภัยตาเอกยายตาลพ่อพระอาจารย์อย่างฉายาพระอาจารย์ก็มาจากแม่เลยตาละปุตโตแม่ชื่อตาลปุตโตแปลว่าลูกตาละปุตโตก็ลูกของยายตาล อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะก็จะเป็นค่อนข้างที่รักแม่มากแล้วพ่อแม่ก็เป็นคนอารมณ์ดีมีความสุขแต่พ่อทำไมไม่เอามาไว้ในฉายาด้วยสนธิสมาธิเท่ากันเป็นตาเลกับปุตโตลูกตาเอกยายตาลแต่ฟังแล้วมันเป็นตาเลตาเลยังไงไม่รู้ ก็เลยตัดออกอีกอย่างพ่อเคยอำแรงมากก็เลยแบบว่านะมีการงอนกันตอนอยู่ป.2 จำได้นะครับตาเอกมาอำ
ปสอง
คือคนจำเก่งฮะ สมปองตาเอกมาอำแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วโอ้โห พระอาจารย์ปากสั่นพับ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 เลย บ่จริงบ่ใช่บ่แม่นนั่นบ่ถูกต้องต่อ คือทำไมแม่ต้องไปยอมเป็นเมียพ่อ เด็กป.2 ไม่เข้าใจนะลูกนะ คือเรานอนกอดทุกวันเราก็คิดว่าเขาต้องซื่อสัตย์กับเรา เขาไปหากันตอนไหนอีกอย่างเราเป็นคนที่เจ็บแล้วจะอะไรกันนักกันหนา รักกันเกินไปหรือเปล่าเรารู้สึกอย่างนั้นพอขึ้นป.6 พ่อเล่นมุกเดิมครับตาเอก สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วพระอาจารย์หัวเราะเลย <laughs> เมียของเจ้าก็เป็นแม่ข้าเช่นเดียวกัน เราสองคนรักผู้หญิงคนเดียวกันนะพ่อก็รักแม่เราก็รักแม่เห็นไหมฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ก็เลยมีแรงบันดาลใจจากพระอาจารย์พยอมอาจารย์ววชิรเมธีอาจารย์จตุพลพี่โน้ตอุดมที่เขาเรื่องคุณยายทองสุขเล่าเรื่องแม่พระอาจารย์ก็จะมีเรื่องแม่ของพระอาจารย์มาเล่า ก็ว่ากันไปเขาพูดเรื่องเด็กอนุบาลเหมือนเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเรื่องเด็กอนุบาลยังไม่จบนะเด็กอนุบาลมีเยอะมากเลยแต่เวลาเราบีบ <laughs> เด็กอนุบาลเนี่ยเวลาคุยกับเขานะลูกนะถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วอย่ามีเอ่ยกับเด็กอนุบาลถ้าเอ่ยนี่เสร็จเลยนะครับเด็กอนุบาลอย่ามีเอ่ยกับเขาอนุบาลชลบุรีอย่าเข้าห้องน้ำมากเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยอย่าเข้าห้องน้ำมากเดี๋ยวถามเด็กห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ย เด็กทำหน้าสงสัยแล้วตอบยอมค่ะ เข้าใจไหม คือมีเอ่ยไม่ได้นะฮะเด็กอนุบาล
คือเป็นเหมือนเป็นประโยคคำถาม
มันมีอะไรเอ่ย
แล้วถ้าเด็กตอบไม่ได้เขาก็ยอม อะไรเอ่ย
นี่พวกเราต้องตามช้ามากเลยนะครับ เหมือนจะเหนื่อยจากการฝึกร้องเพลง เรือนแพกันไปสายยันสัญญาอะไรกันไป
สมองกำลังเบลออยู่
ห้องน้ำอยู่ในเอ่ยคือเกิดมาไม่เคยเจอคำถามอย่างเงี้ยคือมีแต่สีตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องอะไรเงี้ยนี่พอเจอห้องน้ำอยู่ในเอ่ยทำหน้าเหมือนหมาสงสัยแล้วตอบยอมค่ะ แล้วเรือต้องเดินหาห้องน้ำเอง ไอเด็กผู้หญิงไม่เท่าไหร่ไปเจอเด็กผู้ชายครับโอ้ผู้ชายที่กวนมากไอ้หนูไอ้หนูห้องน้ำอยู่ไหนไอ้หนูเว้ยพระอาจารย์รู้นี่ครับว่าผมชื่อไอ้หนูอ๋อพระอาจารย์เดาเอาลูกเดาเอาโอ้ยพระอาจารย์เดาเก่งจังเลยครับแต่งั้นพระอาจารย์ก็เดาแล้วกันครับ
ว่าห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำมันอยู่ที่ไหน ดูมันย้อนเรา อ่ะล้อเล่นครับเหมือนเราเป็นเพื่อนเล่นมัน เริ่มจะคุ้นกับเราละเริ่มจะเลียปากเราละเด็กอนุบาลเลียปากเรา เอาห้องน้ำใหม่หรือห้องน้ำเก่าดีครับมีเมนูให้เลือกด้วยพวกเรามีเมนูมีแบรนด์มีเป๊ปซี่มีซีพีมีเซเว่น เอาห้องน้ำใหม่แล้วก็ลูกสะอาดดีพระอาจารย์ชอบเสียใจด้วยครับห้องน้ำใหม่ยังไม่ได้สร้างครับ เราจะพูดทำไมเนี่ย โมโหให้เด็กก็ไม่ได้เสียฟอร์มครับสอนคนมาเยอะเอาห้องน้ำเก่าก็แล้วกันลูกเสียใจซ้ำสองครับห้องน้ำเก่าทุบไปเมื่อวานนี้ครับ ดูมัน ปวดก็ไม่ได้ด้วยฉะนั้นแรงบันดาลใจก็พระอาจารย์อ่านเรื่องของจิมแคลรี่ครับก็จากหนังสือของคุณบัณฑิตอึ้งรังสี ในปี 1990 เนี่ยเขาเป็นตลกตกอับขี่รถโตโยต้าเก่าๆเข้าไปที่ขึ้นไปที่ภูเขาที่แคลิฟอร์เนียมองลงมายังเมืองข้างล่างเฮ้ทำไมเราค่าตัวถูกจังเลยตอนนั้นยังไม่ถึงหมื่นเหรียญเลยครับ เขียนเลยครับล่วงหน้า 1995 ในเช็คนะ10 ล้านดอลลาร์10 ล้าน US เพื่อเป็นค่าตัวในการแสดงของจิมแคลรี่เขียนเองเซ็นเองจิมแคลรี่ใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ ไม่น่าเชื่อครับเขาเขียนล่วงหน้า5 ปี ในปี 1995 จริงๆด้วย หลังจากความสำเร็จของ The Mask หน้ากากเทวดา เอสเวนทูล่านักสืบซุปเปอร์เก็ก เขามีค่าตัวต่อเรื่องครับ20 ล้าน US 20 ล้านดอลลาร์ มากกว่าที่เขาตั้งใจที่อยากจะได้อีก นั่นหมายความว่าคนที่ฝันที่เป็นจริงกับฝันที่ลมๆแล้งๆต่างกันยังไงคนที่ฝันเป็นจริงคนที่ฝันลมๆแล้งๆก็คือคิดฝันแล้วก็นอนหลับไป แต่คนที่มีความฝันที่เป็นจริงเขาคิดเขาเขียนออกมา เขาระบุปีด้วยซ้ำบางคนระบุเดือนระบุวันด้วยซ้ำที่จะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ แล้วเขาก็ได้ในสิ่งนั้นจริงๆซึ่งตอนนี้พวกเรากำลังทำอยู่พระอาจารย์สารภาพเมื่อกี้ได้คุยกับครูรักว่า พระอาจารย์ยอมรับพวกเรานะพระอาจารย์เคยแข่งครั้งหนึ่งครับประกวดการพูดนี่แหละครับ ได้ที่2ครับแพ้เลยแต่แม่คิดว่าเป็นที่1เพราะมันเขียนว่ารองชนะเลิศอันดับ1คือมีคำว่า1อยู่สำหรับแม่นี่ถือว่าที่1แล้ว พระอาจารย์เลยไม่อยากแข่งครับพระอาจารย์ไม่อยากแพ้ ไม่มันยอมรับไม่ค่อยได้เวลาตัวเองแพ้เป็นคนที่จมไม่ค่อยลงครับ ฉะนั้นเวลาเห็นใครแข่งขันมีออดิชั่นมีคัดเลือกอะไรเงี้ยพระอาจารย์ ว่าพวกเราจิตใจเข้มแข็งมากเลยในการที่เข้าแข่งขันนั่นคือสิ่งที่ชื่นชมจากใจจริงนะครับเวลาที่ได้ดูได้อะไรต่างๆตั้งแต่สารแนมาแล้วตั้งแต่วันนั้น สนุกสนานกันหลายๆครั้งหลายๆหนก็ไม่ได้ดูเป็นเวลานะก็กดดูเท่าที่มีเวลา นั่นนะก็นี่คือแรงบันดาลใจสองการวางตัวในสังคมในพระอาจารย์ไปอ่านเจอของคุณแจ๋วริมจอขออนุญาตโค้ดเอามาเล่านิดหนึ่ง อาจจะมีภาพหวือหวาอยู่ไม่พระอาจารย์ไม่ได้ดูนะครับพระอาจารย์ อุ้มอ้ำทำกระชอกอะไรนี่ไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนเรื่องคนละอันเลยครับ
เพิ่มสีสันงานทีวีอินไซต์นี่ไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์นะครับ คุณแจ๋วริมจอพูดอย่างนี้ครับพระอาจารย์ขออนุญาตโค้ดมาพูดเลยเขาพูดถึงคุณแอลยอดรักสลักใจว่า ในฐานะแฟนคลับรุ่นดั้งเดิมและในวันรำลึกครบรอบ1ปีวันที่9ที่ผ่านมา9สิงหาแอลยอดรักลาจากโลกนี้ไปทำให้มีประเด็นอยากพูดถึงนักร้องรุ่นใหม่ อาจจะเอาไปช่วยได้ ทำไมศิลปินรุ่นหลังๆอันนี้เป็นความคิดของคุณแจ๋วริมจอนะดังแล้วดับ อย่างง่ายดายหาที่จะเป็นขวัญใจมหาชนยากยิ่งนัก ไม่เว้นแม้แต่ดารานักแสดงรุ่นใหม่ทั้งหลายก็เพราะวงการเพลงและวงการบันเทิงสมัยนี้อันนี้คุณแจ๋วริมจอเขาว่ามาฟังไว้ก่อนนะครับกำลังเสร็จ